สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมวันใหม่ Channel นะครับวันนี้มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับวันนี้วันที่ 22 เมษายน 2022 นะครับวันนี้กับเช้าวันใหม่ครับ วันนี้เป็นวันแรกเลยครับที่ผมเดินไปทำงานนะครับเนี่ย ก็คือบรรยากาศที่ผมกำลังเดินไปทำงานนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าผมจะเดินไปทำงานใช้เวลากี่นาทีครับระหว่างขี่มอเตอร์ไซค์กับเดินไปทำงานนะฮะ ครับภาพมันก็ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า โทรศัพท์ผมถ่ายจากกล้องโทรศัพท์ผมเองนะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ราคาไม่ถึง 5,000 บาทนะครับโทรศัพท์มันก็เก่าแล้ว ตอนนี้ผมก็กำลัง ทำงานหาเงินเพื่อจะซื้อเครื่องใหม่อยู่ เพื่อจะถ่ายภาพให้มันชัดและมันแจ้งกว่าเดิมนะฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่กล้าไลฟ์สดลงอยู่ครับตอนนี้ผมก็ได้แค่ถ่ายวิดีโอแล้วก็มาพากย์เสียงเอานะฮะ ไปแล้วครับ ยังไม่ข้ามทางเลยกำลังจะข้ามทางนะครับตอนนี้ ครับผมข้ามทางมาแล้ว โอ้ เนี่ยตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงเช้านะครับที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้ เหมือนวิ่งเลยครับเดิน กลัวไม่ทันงานนะครับเพราะว่าผมเข้างาน 6 โมงครึ่งผมก็เดินเร็วหน่อยครับภาพมันก็ไม่ค่อยชัดครับ เดินไปถ่ายไปก็ยังเงียบนะครับถนนนะครับช่วงนี้เพราะมันยังเช้าอยู่ ครับ ก็ สวัสดีนะครับ ตอนเช้าครับสวัสดีครับ ก็ ตอนนี้ผมก็ใช้เวลาเดินเนี่ย มาตอนนี้ก็ประมาณ 6 นาทีกว่านะครับก็ใกล้จะถึงที่ทำงานแล้วนะครับเนี่ยก็ มาเริ่ม ท้องฟ้าก็เริ่มแจ้งขึ้นนะฮะ ก็เริ่มมีแสงแดดขึ้นมาแล้วครับ ผ่านไป 7 นาทีกว่าแล้วนะครับนี่ครับ ก็ไม่ค่อยแจ้งนะครับนี่ที่ทางหน้าผมก็ใช้แมสนะครับถ้าไม่ใช้แมสก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้โควิดนะครับต้องเซฟตัวเอง เราจะไม่ได้เสียงานเสียการนะครับการต้องรักษาสุขภาพตัวเองนะครับ ผ่านไป 8 นาทีครับ โอ้โห ก็อากาศดีนะครับ ตอนเช้าสดชื่นดีครับ ไม่มีคนเยอะ เดินสะดวกครับ อากาศโปร่งๆ ดีครับ ครับ นี่ครับ ภาพเบลอๆ หน่อยครับ เพราะว่าเป็นนำมือถือครับ แล้วก็เป็นกับมือกล้องด้วยครับ ผมเพิ่งเรียนถ่ายวิดีโอใหม่ครับ ไม่ค่อยถนัดเรื่องนี้ฮะ แต่ว่ากำลังศึกษาอยู่ครับ กำลังทำช่อง YouTube ใหม่อยู่ครับ ก็เดี๋ยวต้องเก็บเงินจะซื้อเครื่องใหม่อยู่นะฮะ ก็และอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะคอยซื้อทีละนิดละหน่อยนะฮะ กำลังทำงานเก็บเงินอยู่นะ ก็ทุกคนมาใช้แรงงานนะครับ ต้องมีความฝันตัวเองว่าจะทำอะไรต่อไปนะครับ ตอนนี้ผมก็อายุ 20 กว่า 30 นะฮะ อายุ 30 แล้ว ก็ตั้งใจจะตั้งหลักหาเงินเพื่อจะไปต่อทุนชีวิตนะครับ เพื่อจะไปพัฒนาตัวเองแล้วก็พัฒนาครอบครัวด้วยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ผมต้องลาไปก่อนนะครับ ครับ พอดีถึงครับ ก็ผมใช้เวลาเดินมาจากที่พักนะ มาถึงที่ทำงานก็ประมาณ 12-13 นาทีนะครับ